สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาช่วงเม้าท์มอยซอยหยวก and แต่งหน้าไปในตัวนะคะ โอเคค่ะ พี่ภีมทาแป้งลงพื้นรองพื้นเลยแล้ว หลังจากพี่ภีมทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ พี่ภีมก็จะใช้นี่ค่ะเซต้า Professional นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ ค่ะ แล้วก็ตามด้วย ซีต้า Professional Silicone Primer นะคะ ตัวนี้ใช้แค่นิดเดียวนะคะ แค่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ ตัวนี้พี่ภีมใช้ตั้งแต่เดือนเมษาปีนี้นะคะ ตอนนี้หมดแล้วค่ะ ตุลาวันที่ สามสิบเอ็ด หมด นี่คือหลอดใหม่ที่เดี๋ยวต้องแกะใช้พรุ่งนี้นะคะ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ คุ้มมากๆค่ะ กับประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ ติดต่อพี่เล็กเซต้าได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จมาเลยค่ะ ลำใหญ่กันมากไม่ได้แล้ว พี่ภีมก็จะเริ่มลงดวงตาด้วยสีเดิมค่ะ วันนี้ สี Suspect ของ Naked ทู นะคะ
และเราก็มาดูการเมืองเข้มข้น
ช่วงนี้จะแต่งหน้า soft ๆ จะไม่เน้นเวอร์เวิร์นมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยมันลงไปค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเนาะ วันนี้ค่ะมีคนหนึ่งใน ไลน์เขาได้ส่ง message มาบอกว่า มาถามว่าพี่ภีมได้ลงหนังสือ Spicy ด้วยเหรอครับ ปกของคริสหอวัง เอ้า ก็เลยไปค่ะ คริสหอวังก็คือฉันไม่ใช่เหรอ เอ้าล้อเล่นค่ะ ค่ะ บอกว่าพี่ได้ลงในคอลัมน์ของ Socialcam สีม่วงนะคะ
ก็พยายามที่จะ
ก็มีชื่อพี่อยู่ในนั้น เป็นลำดับที่สี่ที่อยู่ใน Socialcam อะไรเขาพูดประมาณว่าที่เป็นสาวไฮโซ อย่างนั้นอย่างนี้จะมาพูดถึงเรื่องความงาม ถ้าอยากอะไรต้องถามชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องถามพี่ใช้ชื่อในนั้นก็คือชื่อพี่ใน Socialcam ค่ะ KAREN PEEM ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ทาง
ถอนญัตติปิดอภิปรายซึ่ง
หนังสือ Spicy นะคะ ที่ทำที่เอาพี่ภีมไปลงตรงนั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมาย แต่คือเขาก็พูดถึงใน main หลักของ Socialcam สีม่วงนะคะ ก็คือว่าคนที่แบบว่า pop up ดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประชาธิปัตย์ก็ลุกขึ้นอภิปราย
ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทางหนังสือ Spicy นะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวกลับไปเราจะไปให้สัมภาษณ์นะคะ อุ๊ย บ้าเหรอ KAREN PEEM ก็ ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า เออ ที่เขายังคิดถึงเราพูดถึงเรา เราก็ แล้วนี้ก็ใช้สีต่อไปค่ะ พี่ภีมจะไม่พูดเรามาเมาส์มอยนะคะ ก็ไม่ต้องว่าดูพี่ภีมแต่งหน้าแล้วนั่งดูพี่ภีมแต่งหน้าคุยกันไปเนาะ ก็
เกียรติอุดมเมนะ
ก็ดีใจมากเลยนะคะ
มาตราสองหลังอภิปรายกัน
ก็พูดถึงทั้งหมด สี่ ห้า หก คนมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด
ก็ขอมตินะครับตอนตี
แต่พี่เขาครอปหน้าเฉพาะที่มีชื่อพี่แล้วก็น้อง อันดับที่ห้าก็เป็นน้องเพชรปอกปราหน้าเป๊ะอะค่ะ น้องเพชรชี่อะค่ะ ตรงนั้นต่อจากพี่ แต่อันดับหนึ่ง สอง สามพี่ภีมยังไม่รู้เลยค่ะ ไปหาอ่านกันนะคะ
ผ่านมาตราสองวาระ
แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับน้อง follower ใหม่ๆด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็
ภาค คุณอรรถพร
เอฟ ซี เก่าๆนะคะ ที่ยังรักแล้วก็
อภิปรายผิดปกติ
อยู่กับพี่ภีมอย่างเหนียวแน่นนะคะ เราก็จะทำคลิปดีๆในเรื่องความสวยความงาม สนุกสนานโปกฮาเฮว่ากันไปเนาะออกมาคุยกันออกมา
ไม่เคยมีมาก่อนประธานก็ลาสมาชิกก็ลา
อันนี้กันไป ทำอาหงทำอาหาร เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องรอให้มีการหารือกันพักการประชุมเถอะ คุณเจริญจันทร์โกมล
ดูข่าวการเมืองไทยแล้วก็ปวดเสียนค่ะ
ไม่ได้ตอบโต้ มีสสเพื่อไทยเสนอให้ประชุมต่อทันที
ประชุมอะไรกันตอนตีสามตีสี่
ตอน
ลงมติอะไรตอนตีสามตีสี่
คุณเจริญจันทร์โกมล
คนมันก็อยากกลับบ้านสิ คนมันก็อยากง่วง คนมันก็อยากลงคะแนน
ตีหนึ่งตีสามยี่สิบ
ว้าอย่าคุยกันเรื่องการเมืองเลยค่ะ
เกียรติสุรนนท์
เรามาคุยกันเรื่องความสวยความงามนะคะ
หน้าที่บนบัลลังก์
มีน้องหลายๆคนก็ถามมานะคะ ในเรื่องศัลยกรรม
จะดำเนิน
แต่มีน้องคนหนึ่งคือความคิดตรงกับพี่ก็คือว่า
ตามฝั่ง
ศัลยกรรมแต่ละครั้งอะค่ะ
ดังนั้น
ให้ไปเช็คกับดวง เพราะพี่ภีมจะศัลยกรรมแต่ครั้ง พี่ภีมก็จะไปถามพระ พระ พระท่านนี้ก็คือท่านจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ ก็คือว่าพี่ภีมถามแต่ละครั้งจะทำจมูกได้ไหม อะไรยังไง ทำตาได้ไหม เพราะมันเป็นแบบว่า
ทำให้คุณสมศักดิ์
เขาเรียกว่าอะไรนะ ดวงพี่ภีมได้มาตอนนี้ก็คือว่าทุกอย่างก็คือเจอสามีคนนี้ก็คือดวงหน้าใบนี้ เข้าใจไหมคะ ก็คือว่าก็ไม่อยากจะให้ไปทำอะไรอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ แต่เราก็
ซึ่งก็ปรากฏว่า
เดี๋ยวเราก็จะไปถามพระค่ะ
จะให้สั่งเลื่อนการประชุม คุณสมศักดิ์ก็เลย
จะไม่พูดมากค่ะ ช่วงกรีดอายไลเนอร์เดี๋ยวเลอะ
มีตีสามกว่านะ จากนั้น สุพรรณบุรีเพื่อไทยสหรัฐกุลศรีเสนอปิดอภิปรายมาตราสาม คือยังแทบไม่ได้มีการพูดอะไรกันมาตราสามซึ่งเป็นมาตราสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะ
สรุปรัฐบาลไทยลำใหญ่ใช่ไหม
จากต้นว่างคือนิรโทษประชาชนแต่ยกเว้นแกนนำกับผู้สั่งการสลายการชุมนุมเนี่ยกลายมาเป็นนิรโทษกรรมสุดซอยทุกฝ่ายรวมถึงลบล้างผลพวงรัฐประหารปีสี่เก้าด้วยเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏ
ก็ง่ายๆค่ะกรีดอายไลเนอร์เห็นไหม
อ่อนเรียกที่ประชุมลงมติ
คุยกันไปเนาะ
ตะโกนด่าทอของสสประชาธิปัตย์ว่าลงคะแนนเลยจะได้ปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลข้ามศพให้หมดเลยสุดซอย อันนี้เป็นเสียงตะโกนขึ้นมา
เยอะแยะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ปัดมัสคาร่าเห็นไหมคะ พี่ภีมแต่งหน้าไวมาก นี่แบบ non stop เห็นไหม
สามร้อยเจ็ด ต่อศูนย์งดออกเสียงสี่
มัสคาร่าก็อันเดิม
ร้อยเจ็ดต่อศูนย์
นี่แล้วก็อะไรนะ
แปลว่าฝ่ายค้าน
ใครที่ไปทำอาหงอาหารนะคะ ก็ add ไลน์มานะคะ Karen underscore Peem นะคะ
มาตราสี่
ก็ add ไลน์มาส่งการบ้านพี่ภีมด้วยนะคะ พี่ภีมอยากดูผลงานการทำอาหารนะคะ พี่ภีมอยากดูจริงๆค่ะ
แล้วก็มีการตะโกนคำว่าขี้ข้า
อีกหน่อยอีกหกปีกลับไปอยู่เมืองไทย ถ้า Socialcam ยัง work อยู่เดี๋ยวพี่ภีมจะไปหาซื้อชั่วโมงทำรายการทำอาหารที่เมืองไทยดีไหม
นางสาวขัตติยาสวัสดิ์บัญชีรายชื่อของเพื่อไทยก็ลุกขึ้น
เออแล้วใครจะดูฉัน
นะคะบอกว่าเข้าใจถึงสาเหตุการออกพ ฉบับนี้ยอมรับว่าตัวเองก็ไม่พอใจที่กรรมาธิการเสียงข้างมากมีการแก้ไข
ชอบนะชอบทำอาหารชอบคุยเมาท์มอยไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวเธอเนี่ยก็สูญเสียบุพการีไปแล้วก็ยังมีญาติผู้สูญเสียอื่นๆอีกด้วย
อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะที่นี่น่าเบื่อมากพี่พิมพ์ไม่ชอบอากาศหนาวนะคะทุกคนบอกว่าอิจฉา
จริง ชาตินี้ขนาด
คุณน้องขามันไม่ได้หนาวแบบบ้านเรานะคะ
ไม่มีใครสูญเสีย
มันหนาวแบบหนาวเหน็บค่ะ
เดียวที่เป็นผู้สูญเสียจึง
มันหนาวเข้ากระดูกค่ะออกไปนี่คือหูถ้าไม่มีอะไรปิดหูนี่คือแบบว่า
ร้อง ฆ่าพ่อของตนแม้ว่าที่ผ่านมาจะถูกข้อครหาว่าเหยียบศพพ่อของตัวเองเข้ามาที่สภาแห่งนี้
หูชาหูเย็นเลยค่ะ บางครั้งถ้าหิมะลงอย่างเงี้ยโอ้โห
เพื่อเรียกความยุติธรรมเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นด้วย
เออเออมีน้องคนดึงถามว่าทำไมพี่พีไม่ไปทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำเสียงคงจะเป๊ะขึ้น คุณน้องคะพี่อยากจะทำนะคะแต่พี่เห็นหลายคนทำมาแล้วก็มันหวีดร้องไม่ได้เข้าใจไหมคะแบบว่า
มาตราสี่
เสียงบางคนเป็นย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าที่เกาหลีเป๊ะเนี่ย
ตีสี่ยี่สิบยี่สิบนาที
เขาจะสอดท่อลงไปนะ
มติมาตรา
สอดท่อลงไปแล้วก็ทำการเย็บ
สิบเอ็ดต่อศูนย์
เส้นเสียงเรา
ค่ะ
ให้ให้
ยี่สิบเอ็ดนาที
ให้หดนะคะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันยานเป็นแบบเสียงผู้ชายอะค่ะ
ศูนย์งดออกเสียงหนึ่ง
ตีสี่ยี่สิบสองนาที
ก็น่าสนแต่คือแบบว่าช่างมันเถอะค่ะอายุป่านนี้เสียงนี้เป็นเอกลักษณ์ละกันใช่ไหมคะ
ตีสี่
อือหือเจ็ดนาทีเข้าไปแล้วนางยังพร่ำเพรื่อพรรณนาของนางไป
เลยนะครับ
ใช่สภาผ่านวาระสามพรบนิรโทษกรรมด้วยคะแนนเสียงสามร้อยสิบต่อศูนย์
พี่พิมขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะแบบว่าสำหรับ
เสียงสี่ค่ะ
ทุกๆคอมเมนต์ใน Socialcam ใน Facebook อย่างนี้นะคะพี่พิมจะไม่ค่อยได้ตอบนะคะแบบว่าบางทีเข้าใจพี่พิมนะ
หมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอย
โน่นนี่นั่นหลายอย่าง
เลยนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาอภิปรายมาตั้งแต่ต้นเนี่ยสิบ
มีน้องบางคนก็ถามพี่ในไลน์อะไรอย่างนี้พี่พิมก็ตอบแต่ถ้าพี่พิมเริ่มแบบว่าขี้เกียจพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเราต้องทำโน่นทำนี่ขับรถก็ส่งเป็น voice เสียงเลยค่ะกับกายน้องเขาดีใจค่ะพี่พิมส่งเป็น voice เสียงค่ะ ก็
ในชั้นของ
พี่พิมก็ไม่ใช่คนดังอะไรเข้าใจไหมคะพี่พิมตอบไปบางคนดีใจแบบว่าโอ้โห
หลังจาก
คุณน้องค่ะพี่ตอบแน่ค่ะทุกคน
คือสองสามรวดเดียว
อ่าฮะนี่ก็ปัดแก้มไป
ขึ้นโดยประมาณ มีปฏิกิริยาจากสสประชาธิปัตย์เป็นต้นว่าคุณอภิรักษ์โกษโยธิน
ก็เดือก
ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์นะ
ก็ฝากติดตามต่างๆนานาของพี่พิมนะคะ
สิบสี่นาทีสสประชาธิปัตย์ walk out
ตอนนี้ก็สามหมื่นกับอีกเจ็ด
สาม
สามหมื่น
รวมไปถึง
สามหมื่นสามกับอีกเจ็ดร้อยใช่ไหม
หลายคนนะคะที่โพสต์ข้อความแสดงความไม่พอใจ
อ่าฮะเจ็ดร้อย ก็ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ต่อว่าการทำงานของสส
ไปกันทีละนิดเนาะ
ผ่านร่างกฎหมาย
เดินกันไปทีละนิดคู่กันไปใช่ไหม
ขณะที่ในส่วนของสี่สสเพื่อไทยที่งดออกเสียง
ขอบคุณสำหรับน้องๆใหม่ๆนะคะ ที่แบบว่าบางคนอดตาหลับขับตานอน
คุณณัฐวุฒิ
เขาเรียกว่าอะไรนะ นอนดูพี่พิมพ์จนถึงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ คุณน้องพักผ่อนด้วยนะคะ เอาว่างๆกลางวี่กลางวันอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะแบบว่านั่งทำกับข้าวเข้าห้องน้ำ ถ้าพี่พิมพ์สามารถช่วยผ่อนหนัก ให้เป็นเบาได้ในห้องน้ำก็นั่งฟังดูไปอะไรอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ ไม่อยากให้มันอดตาหลับขับตานอนนะ
คุณสุนัย คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติพรรครวมประชาชาติ
เข้าใจไหมรักษาสุขภาพกันด้วย
ก็เกิดเกิดประเด็นที่
ที่พี่พิมล้วงคราบตรงนี้ค่ะก็เลยเอากระจกบัง
กรณี เกิดประชาเนี่ยนะฮะ มีการโต้ตอบกันลุกขึ้นประท้วงกันเป็นระยะ คุณสุนัยเนี่ยระบุว่าเป็นการอภิปรายนอกประเด็น
เมื่อวานไม่ได้ดูข่าวตอนเย็นครับมัวแต่แจกขนมเด็ก
ขณะเดียวกันฝ่ายประชาธิปัตย์ ก็เห็นว่ายัง
ติ้งนองติ้งนองอยู่
ในกรอบสำหรับการอภิปรายของคุณนิพิฏฐ์
ฮาโลวีน
ระหว่างที่โต้กันไปโต้กันมาเนี่ยคุณสุนัย
ก็เลยต้องมาย้อนดูเช้านี้
ก็ กล่าวหารัฐบาลชุดนี้ว่าเป็นทรราช ตอนเป็นประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลสั่งฆ่าประชาชน
เสร็จแล้วค่ะ
ให้คุณนิพิฏฐ์สวนกลับว่ารัฐบาลทรราช
โอเคค่ะ ขอให้ทุกคน have a good night นะคะ พี่ภีมรักแล้วก็
ขอให้มานั่งใกล้ๆจะอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยวได้เจอกันที่เมืองไทยค่ะ จัดทริปแน่ค่ะ ห้วยขวางค่ะ ตลาดห้วยขวางทานข้าวกัน